สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อบ้านแล้วก็คุณแม่บ้านนะครับ วันนี้ผมอยากจะชวนคุณแม่บ้านมาเอาใจคุณสามีอีกแล้ว <laughs> แน่ พักนี้ทำไมโอนเอียงมาทางคุณสามีเยอะจังเนาะ <laughs> ไม่มีอะไรหรอกครับ วันนี้ก็จะมาชวนทำเมนูที่สามารถทำได้กับหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับ แต่บางอย่างมันก็ ใช้อย่างอื่นด้วย อย่างเช่นเตาแม่เหล็กไฟฟ้าอะไรด้วยนะครับ วันนี้จะชวนมาทำเมนู ตีนไก่ทอดในหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับ จะพูดว่าเป็น เท้าไก่ก็จะดูแบบ <laughs> สุภาพไปหรือเปล่า แต่ที่จริงเขาก็เรียกตีนไก่อะเนาะ เดี๋ยวอันดับแรกเดี๋ยวเราจะเอามาต้มก่อนนะครับ ที่เราต้องต้มตีนไก่ก่อนเนี่ยนะครับ ผมอยากจะให้มัน อ่อนนะครับ มันอ่อนนุ่มเวลาที่เราเอาไปทอดในหม้อทอดไร้น้ำมันไม่แข็งกระด้างเงี้ยนะครับ แล้วก็เป็นการ มั่นใจนะครับว่ามันสุกแน่นอนรับประทานได้อย่างสบายใจเนาะ อันดับแรกเดี๋ยวเรามาต้มน้ำให้มันเดือดก่อน แล้วก็ต้มตีนไก่เนี่ยประมาณสัก 6-7 นาทีก่อนนะครับ อันนี้เป็นตีนไก่ประมาณ 3.5 ขีดนะครับ เขาตัดเล็บเรียบร้อยแล้ว แล้วผมก็ ล้างมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามา ต้มน้ำก่อน เปิด โอ้ เอาต้ม โอเค ผมต้มธรรมดาเนี่ยนะ ไม่ได้ใส่ เกลือไม่ได้ใส่อะไรลงไป เอาไฟสูงสุดเลยดีกว่า โอเค เดี๋ยวรอมันเดือดก่อนเนาะ ถ้ามันเดือดเดี๋ยวผมจะใส่อันนี้ลงไป น้ำเดือดแล้วนะครับ ผมจะใส่ไก่ ตีนไก่ลงไปต้ม เดี๋ยวตั้งเวลาไว้เนาะสัก 7 นาที หลังจากต้มเสร็จ เราก็จะ ปิดก่อน นี่ผมได้เตรียมน้ำแข็งไว้ละ เราจะเอามาน็อกในน้ำเย็น ผมคิดว่า มันคงจะทำให้เราแบบหมักได้ง่ายขึ้นนะถ้ามันร้อนอยู่มันก็ต้องรอให้แบบอันนี้เนาะ เปื่อยแล้วนะอันนี้หนังมันเปื่อยแล้วเนี่ย โอเค เดี๋ยวรอมันเย็นสักครู่ก่อน โอเคผมคิดว่ามันเย็นแล้วนะเดี๋ยวจะมาใส่ ถ้วยสำหรับหมัก อันนี้ผมหมักด้วยเครื่องปรุงธรรมดาเลยนะครับนี่น้ำปลาประมาณเกือบช้อนโต๊ะหนึ่ง นะฮะ อันนี้ก็เป็น ผงชูรส รสดีแล้วก็เกลือนิดหน่อย นะครับนิดเดียวอย่างละนิดเดียว อันนี้เป็นแป้งทอดกรอบนะ ใครจะใช้โกกิครัวครบรสอะไรก็ได้แล้วแต่นะครับอันนี้ประมาณ2ช้อนโต๊ะ แล้วก็ พริกไทยนี่โรยไปเลยนะ หมดละแค่นี้ แล้วก็คลุกนะครับ นี่ไงเหตุผลที่ต้องเอาไปนอกน้ำเย็นเพราะไม่งั้นเราทำแบบนี้ไม่ได้นะมันร้อน ก็ประมาณนี้แหละเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้นอกตู้เย็นนะประมาณสัก ชั่วโมงหนึ่งแล้วกันนะครับบางคนเอาไปใส่ตู้เย็นประมาณ3ชั่วโมงบางทีเป็นคืนก็มีนะแต่ผมเอาประมาณนี้แหละ หลังจากหมักครบ1ชั่วโมงแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเอาไปใส่หม้อทอดไร้น้ำมันแล้วนะ ปุ๊บ รอบนี้จะไม่ได้ลอง กระดาษไขนะครับ คิดว่ามันน่าจะไม่ติดตะแกรงนะ อุ้ย โอเค รอบแรกนี้ผมจะตั้งอุณหภูมิที่180 องศาก่อนนะครับ และเวลา เอาสัก10 นาทีนะ อันนี้ผ่านไป10 นาทีนะครับ ที่180 องศา โอ้โห ไม่น่าคิดผิดเลย ติดตะแกรงแบบหนึบๆอ๋อไม่ได้ติดอะไรมากนะครับอันนี้เดี๋ยวกลับด้านก่อน ติดอยู่เหมือนกันนะ ถ้าลองกระดาษไขก็น่าจะโอเคกว่านี้ กลับด้านได้อยู่ครับ แต่ว่าไม่เหลืองเลยเนาะ ยังไม่เหลืองเหมือนที่ต้องการอะ เดี๋ยวผมขอกลับด้านให้เสร็จก่อนนะ เดี๋ยวรอบนี้ผมจะตั้งอุณหภูมิไว้ที่200เลยนะครับแล้วก็เอาอีกสัก10 นาที เนาะก็ดูจาก ไก่แล้วมันยังแบบไม่เหลืองเท่าที่ อยากจะได้อะโอเค ผ่านไปอีก10 นาทีนะครับ โอ้ ดูดีขึ้นมาหน่อยเนาะ โอเคผมว่าประมาณนี้ก็โอเคแล้วนะ สรุปแล้วมันติดตะแกรงนะ <laughs> ครั้งหน้าถ้าจะทำนี่ลองด้วย กระดาษไขด้วยนะครับ ตีนไก่เนาะกินกับข้าวเหนียวส้มตำ นะ ที่จริงมันก็สุกแล้วล่ะนะครับเพราะว่าเราเอาไปต้มมารอบนึงละ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับตีนไก่ทอดในหม้อทอดไร้น้ำมันเนาะ เท้าไก่แล้วกันสุภาพหน่อย <laughs> เดี๋ยวชิมให้ดู มันร้อนอยู่อ่ะ ผมว่ารอบแรกอะ ใช้ไฟสัก200ก็ได้นะ มันจะได้เหลืองกว่านี้หน่อย อันนี้มันจะออกดูขาวๆแต่มันก็อร่อยดีครับ ไม่แบบถ้าเราไม่กินกระดูกไป ตีนไก่มันก็แข็งๆมันก็กรอบๆอยู่ละนุ่มๆอยู่ละ เห็นไหม ถ้าไม่ต้มนี่มันแข็งแน่นอน โอเคประมาณนี้ก็อร่อยแล้วนะครับใครอยากทำก็ไปลองทำดูนะง่ายๆเลย ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะครับฝากกดติดตาม Family Man พ่อบ้านงานครัวด้วยนะครับก็มีเมนูมีรีวิวมีอะไรอีกเยอะแยะนะครับก็จะมาทำเรื่อยๆเนาะจะพยายามลงทุกวันเลยนะวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ